สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการจัตุรัสอาชีพกับลิซ่าอลิสาสิทธิวงศ์ค่ะ ในวันนี้นะคะลิซ่าก็อยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะลิซ่าจะมาแนะนำรายวิชาอะไรที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประกอบอาชีพกันนั้น ไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
การทำผ้าบาติกที่สอนที่นี่ครับสอนมาประมาณ10 กว่าปีโดยเริ่มสอนจากที่โรงเรียนฝึกอาชีพดินแดงครับ
ค่ะ
เราจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์ครับเราจะมีแบ่งเป็น2รอบคือรอบเช้าเรียนตั้งแต่9
ค่ะ
โมงถึงเที่ยง
ค่ะ
กับรอบบ่ายเรียนตั้งแต่ บ่ายโมงถึง4 โมงเย็นต่อจากนี้ก็คือปากกา
ค่ะ
เดินเทียนหรือพู่กันเดินเทียนเรียกว่าจันติ้ง
จันจิ้ง
ครับ
ค่ะ
แต่โดยการทำบาติกเนี่ยแต่ละประเทศจะทำไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อ่า
ลงแค่1 ใน 3ปุ๊บรีบเช็ด เหลืองลงในเขตชมพู คราวนี้เราจะเห็นว่า ตรงมันจะเป็นชมพูแดงส้มเหลือง
อือฮะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมรายวิชาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือรายวิชาผ้าบาติกนั่นเอง แต่คุณผู้ชมคงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าผ้าบาติกคืออะไร เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับที่มาที่ไปและประวัติความเป็นมาของผ้าบาติกกันก่อนค่ะ และตอนนี้นะคะลิซ่าก็นั่งอยู่ด้านหน้าห้องเรียนผ้าบาติกเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับรายวิชานี้ ตอนนี้ลิซ่าก็อยู่กับอาจารย์ผู้ฝึกสอนเรียบร้อยเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะขอให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์มานพนารัตนกำพลนะครับเป็นวิทยากรผู้สอนวิชาบาติกประจำโรงเรียนฝึกอาชีพอาทรสังขวัฒนะครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นอยากจะถามว่าผ้าบาติกจริงๆแล้วคืออะไรคะ
ผ้าบาติกเนี่ยเป็นการนำผ้ามาย้อมให้เกิดลวดลายจะต่างกับงานเพ้นท์คือย้อมเนี่ยจะเป็นการย้อมไปในทั้งผืน
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นด้านบนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นการเพ้นท์จะเป็นการเพ้นท์ทั่วไปคือเพ้นท์อะคริลิกจะเป็นการเพ้นท์แค่เปลือก
แค่ด้านบนเท่านั้นเอง
ใช่พวกนี้จะซักแล้วหลุดแต่ว่าผ้าบาติกถ้าสีติดแล้วก็จะติดเลย
อืมอาจารย์สอนมานานหรือยังคะวิชานี้
ครับ การทำผ้าบาติกที่สอนที่นี่ครับสอนมาประมาณ10 กว่าปีโดยเริ่มสอนจากที่โรงเรียนฝึกอาชีพดินแดงครับ
ค่ะแล้วอาจารย์มาทำไมถึงสนใจมาสอนด้านนี้คะวิชานี้
ครับโดยปกติเนี่ยอาจารย์เป็นโอท็อปของเขตดินแดงแล้วก็ได้ทำการสอนที่ดินแดงพอเราย้ายมาเป็นโอท็อปที่เขตทุ่งครุก็เห็นว่าที่นี่ไม่ค่อยได้เปิดวิชาผ้าบาติกที่เขตทุ่งครุเราก็เลยย้ายมาสอนที่นี่เพราะมีคนต้องการเรียนเยอะครับ
ค่ะ ก็คือคนสนใจด้านนี้เยอะถือว่าเยอะไหมคะคนมาเรียนผ้าบาติกเนี่ยค่ะ
ใช่ ก็เยอะนะครับเพราะว่าลงแต่ละคอร์สเนี่ยคนจะเต็มครับ
ค่ะคอร์สหนึ่งนี่คือคอร์สหนึ่งเขาถ้าเขาจะลงเรียนนะคะคอร์สหนึ่งมีกี่ชั่วโมงคะ
ครับเราเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ200ชั่วโมงก็ประมาณ67วันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผู้เรียนเนี่ยจะจำกัดอายุตั้งแต่14ปีขึ้นไปครับ
แล้วมันมีเลเวลไหมคะตั้งแต่เบื้องต้นยัน advance อะไรอย่างนี้มีไหมคะ
อ๋อโดยปกติผู้ที่มาเรียนนะครับจะกลัวว่าเห็นบาติกที่ห้องว่าดูเหมือนทำยากแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถมาเรียนได้เลยโดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องมีพื้นฐาน ครับ
ภายใน200ชั่วโมงเนี้ยค่ะนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ครับเราจะเริ่มจากผ้าแบบง่ายก็คือผ้ามัสลินไล่ไปจนถึงผ้าแบบมาผ้าฝ้ายแบบหนาเสื้อยืดจนถึงผ้านุ่ง
ค่ะ จนสุดท้ายแล้วสิ่งที่ยากที่สุดที่ภายใน200ชั่วโมงน่าจะได้เรียนคือน่าจะได้ทำอะไรบ้างคะ
เราจะไปถึงผ้านุ่งผ้านุ่งนี่จะยากหน่อยเพราะว่าเป็นผืนขนาดใหญ่ต้องวางแผนมีการวางแผนซับซ้อนหน่อย
อืม ค่ะการเรียนการสอนที่นี่ เรียนช่วงเวลาไหนวันไหนบ้างคะ
เราจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์ครับเราจะมีแบ่งเป็น2รอบคือรอบเช้าเรียนตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงกับรอบบ่ายเรียนตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
บ่ายโมงถึง4โมงเย็นแต่ว่าภาคค่ำเราจะยังไม่ได้เปิดคือภาคค่ำนี่เปิดประมาณ5โมงเย็นถึง2ทุ่ม
แต่ว่าผ้าบาติกยังไม่มีถือว่ายังไม่มีถ้าพูดถึงแวดวงการประกอบอาชีพด้านผ้าบาติกอะค่ะปัจจุบันในประเทศไทยมีคนทำเยอะไหมคะ
ใช่ครับ ครับในประเทศไทยมีทำเยอะนะครับแต่ว่า ในรูปแบบของแต่ละอย่างนั้นจะต่างกันไปอย่างเช่นมีผ้าบาติกแบบทั้งผืนผ้าบาติกแบบเครื่องใช้ต่างๆนานาในการนำไปใช้เพราะฉะนั้น ในบ้านเราเนี่ยโดยอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยมีผู้ประกอบการประมาณ50เจ้าที่
ค่ะ
ลงทะเบียน OTOP
ค่ะ
แต่ว่าผู้ที่นอกจากนี้ก็มีเยอะครับ แล้วก็รูปแบบจะแตกต่างกันไป
รูปแบบจะแตกต่างยังไงกันบ้างอะคะ
อย่างบางเจ้านี่จะขายเฉพาะผ้าเช็ดหน้าบางเจ้าจะขายเฉพาะผ้าควรเป็นเสื้อยืดอย่างเดียวหรือเป็นชุดแสกเป็นผ้าไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋องั้นมันก็จะแตกต่างตรงที่ผลิตภัณฑ์ตัวผลิตภัณฑ์ที่ขายกับลวดลายความครีเอทีฟของเราว่าเราสามารถที่จะทำลวดลายอะไรให้สวยงามได้ขนาดไหนแต่ก็ยังถือว่ามีพื้นที่สำหรับคนที่สนใจที่จะเข้ามาประกอบอาชีพด้านนี้อยู่เพราะว่าที่อย่างที่บอกว่าตอนนี้น่าจะมีประมาณ50เจ้าที่ลงทะเบียนกับ
ใช่ ใช่
OTOP
ครับ
ก็น่าจะยังพอมีพื้นที่สำหรับคนที่สนใจอยู่
ครับในการทำบาติกปัจจุบันเนี่ยครับนอกจาก ความหลากหลายของ Product Line ของสินค้าแล้วเนี่ยในการออกแบบลวดลายก็ต่างกันอยากให้
ค่ะ
ผู้ที่สนใจนะครับลองคิดว่า ถ้าเราไม่ได้ทำลายปลาแบบภาคใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเปิดกว้างมากเป็นล้านล้านล้านรูปแบบที่เราจะทำเพราะฉะนั้นแต่ละเจ้าจะ มีลวดลายที่ไม่เหมือนกันจะเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละเจ้าออกไปเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเหมือนกับถ้ามีของคุณลิซ่าทำรูปดอกไม้ของอาจารย์ทำรูปการ์ตูน
ค่ะ
ลูกค้าไม่สามารถจะมาซื้อลายดอกไม้ไปแทนลายการ์ตูนได้เขาก็ต้องซื้อทั้งสองเจ้าครับ
อืม ค่ะอาอย่างงี้นี่เอง ถ้าสมมุติว่าพูดถึงนักเรียนที่ประสบความสำเร็จที่เคยเรียนกับอาจารย์น่ะค่ะมีเรื่องราวอะไรบ้างคะที่
ครับ
เคยเจอมา
ก็ จะมีนักเรียนหลายคนที่เราดันให้เขาเป็นโอท็อปบาติกเลยนะครับคือ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นโอท็อปแล้วเราอย่ามองว่าการที่เราสอนไปหรือการที่เรามีความลับหรือเทคนิคต่างๆจะทำให้เกิดคู่แข่งอย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกว่า รูปแบบการเอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในตลาดเนี่ยมันจะกว้างมาก แล้วก็คนที่จบไปจะมีทั้งเป็นโอท็อปทั้งที่เปิดร้านอยู่แล้วเอาไปทำเพิ่มกับคนที่ทำธุรกิจใหม่เลยรวมทั้งบางคนเนี่ยเป็นจากบาติกแต่ว่าความรู้เรื่องสีเนี่ยเอาไปใช้ทำด้านอื่นอย่างเช่นเอาไปเรื่องในการจับ
ค่ะ
mix and match เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้ประโยชน์มาก
ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเข้ามาสู่วงการนี้อยากจะประกอบอาชีพด้านนี้จะต้องมีคุณสมบัติยังไงจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
โดยเบื้องต้นนะครับก็คือว่าต้องมีความสนใจครับในความสนใจในการทำมันจะนำไปสู่การ
ค่ะ
ช่างสังเกตในการใช้สีในเทคนิคต่างๆโดยทั่วไปเนี่ยปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนมันจะสร้างไปเป็นมันจะพัฒนาเป็นเทคนิคเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็คือณปัจจุบันเนี่ยพวกนี้เป็นงานฝีมือยิ่งทำบ่อยจะยิ่งมีฝีมือมาก
ค่ะ ก็ยิ่งฝึกยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็ต้องมีใจรักแน่นอนแล้วก็จะต้องมีความครีเอทีฟสร้างสรรค์ให้ผลิตภัณฑ์ตัวเองออกมาเด่น
ใช่ยิ่งเก่งขึ้น ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะจะขอให้อาจารย์ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องเรียนจะขอให้อาจารย์ฝากถึงรายวิชานี้สำหรับใครที่สนใจค่ะ
ครับ วิชาการทำผ้าบาติกนะครับเราจะเปิดการเรียนการสอนเนี่ยมาสามารถโทรสอบถามได้ทางโรงเรียนฝึกอาชีพทั้ง10 โรงซึ่งเราลิงก์กันทั้งหมด10โรงครับแล้วก็เราจะเปิดรอบเช้าและรอบบ่ายจะตอนนี้ที่เราเปิดมี2ที่คือถ้าสะดวกใกล้ดินแดงก็เรียนที่ดินแดงแต่ถ้าสะดวกทางทุ่งครุก็เรียนที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทร
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักกับรายวิชาผ้าบาติกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาลงมือทำกันแล้วค่ะวันนี้อาจารย์จะสอนลิซ่าทำอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้เราจะทดลองแบบง่ายก่อนนะครับก็คือเราจะทำผ้าบาติกเป็นผ้าเช็ดหน้าครับผม
ค่ะ ผ้าเช็ดหน้าค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันก่อนไหมคะว่าวันนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย
โดย ครับ ครับก็ก่อนอื่นเราจะมีผ้าเป็นผ้าฝ้ายบาติกจะทำได้ดีบนผ้าที่เป็นผ้าจากใยธรรมชาติ
ค่ะ อือฮึ
ครับ ผ้าที่เราใช้วันนี้คือผ้าฝ้ายมัสลินเป็นผ้า ได้เส้นเล็กแต่ว่าทอละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ครับพวกนี้จะง่ายต่อการทำบาติกที่สุดครับแล้ว
แล้วก็
ก็จะมีตอนอย่างนี้ก็คือปากกา
ค่ะ
เดินเทียนหรือผู้การเดินเทียนเรียกว่าจันติ้ง
จันจิ้ง
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เราจะมีหลายทรง
นี่ แต่ละทรงมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ครับก็คือว่าตามถนัดของแต่ละที่คือเริ่มจากอันนี้จะเรียกว่าทรงหยดน้ำ
ค่ะทรงหยดน้ำค่ะ
ครับ ครับทางภูเก็ตจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้แบบนี้ครับ
อือฮึ
ส่วนกรุงเทพเนี่ยจะมี2แบบเป็นทรงรองเท้านารีกับทรงถัง
ค่ะ
ครับอันนี้ที่เรามีสำหรับใช้ด้วยก็คือของมาเลเพื่อเราจะได้ทดลองใช้ว่าทางภูมิภาคอื่นเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์แบบไหน
ค่ะ อื
ครับ
ม
แล้วก็ทางภาคเหนือก็จะใช้แบบทรงแบบนี้คือทรงหยดน้ำคล้ายๆกันครับ
อ๋อมันก็มีความแตกต่างแต่บางอันมันก็คล้ายๆกันนิดนึง
ครับโดยพื้นฐานจะเป็นการทำงานเหมือนกันคือจะเป็นการตักน้ำเทียนแล้วก็เดินให้น้ำเทียนไหลมาตามท่อแล้วก็
แล้ว เพราะว่าเราจะต้องทำเป็นลายเทียนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสี
สีค่ะ
ครับ สีที่เราจะใช้เป็น สีน้ำบาติกพวกนี้เป็นสีย้อม ถ้าตามศัพท์เทคนิคคือพวกนี้เขาเรียกว่าสีย้อมเย็นก็คือสีย้อมที่สามารถระบายได้โดยอุณหภูมิปกติโดยไม่ต้องต้ม
ค่ะ อืมโอเคค่ะ
ครับ ครับแล้วก็จะมีถาดสี
ค่ะ
มีพู่กันแล้วก็มีเฟรมไม้หรือกรอบไม้สำหรับขึงผ้า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือลวดลายที่เราจะทำวันนี้ครับ
นี่นะอันนี้ของลิซ่า นี่โอเคค่ะขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำคือยังไงคะ
ครับก่อนอื่นเราจะทำการขึงผ้าก่อน
ค่ะ อ่ะ
ครับผมก็จะเฟรมคนละอันผ้า
ค่ะ คนละอันโอเคผ้าคนละผืน
ครับ ก็คือ เฟรมที่เราใช้เนี่ยเราจะทาด้วยขี้ผึ้งเราจะไม่ได้ทาด้วยกาว
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ครับการทาขี้ผึ้งภายครั้งเดียวเนี่ยเราสามารถใช้ได้หลายปี
อืม
วิธีก็คือว่านี่อุปกรณ์ครับสำหรับขึงผ้า
ค่ะ
โดยทั่วไปเขาอาจจะใช้เหรียญหรือใช้ขวดในการขูดแต่ว่าทางโรงเรียนฝึกอาชีพเราให้ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วครับเราจะใช้พู่กันที่เป็นด้ามพลาสติกในการขูดเฟรม
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือเราใช้ฝั่งนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
โอเค
เบื้องต้นเนี่ยผ้ามีสองด้าน
ค่ะ
ครับ ด้านหนึ่งเรียกว่าด้านตายอีกด้านหนึ่งเรียกว่าด้านยืดเดี๋ยว
เราต้องดูยังไงอะคะ
ครับเดี๋ยวสลับนิดนึงโอเคด้านตายคือด้านที่ดึงแล้วไม่ยืดอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งมันจะยืด
อ่าฮะ
ลองอีกด้านหนึ่งครับลองอีกด้านหนึ่ง
<laughs> อีกด้านหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ไม่ยืดโอเคเข้าใจแล้วโอเคฝั่งนี้ไม่ยืดค่ะ
ครับ โอเค โอเค ครับ เราจะเอาด้านตายทาบที่ขอบเฟรมก่อน
ค่ะ
ให้เหลือซ้ายขวาประมาณเท่าๆกัน
ค่ะ
ครับเราก็จะใช้พู่กันโดยด้านนี้เราเรียกว่าท้องพู่กันเราจะใช้ท้องพู่กันขูด เอาด้านล่างหันเข้าหาตัวครับ ครับ
อืม
ครับแล้วเราก็ขูด
ขูด อ๋อแล้วมัน
เทียนมันจะทำหน้าที่ยึดผ้าให้ติด
ไม่ตรงเดี๋ยวนะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ครับโอเค
โอเคเดี๋ยวนะต้องตั้งให้ตรงก่อน
ครับผม
โอเค
โอเคด้านที่2นะครับเราก็จะทำเหมือนกันแต่ว่าจะเห็นว่ามันเบี้ยวนิดนึงเราต้องดึงเฉียงออกมาแล้วก็ดึงขึ้นไปข้างหน้าจับประมาณ2นิ้ว แล้วก็ขูดขึ้นไปอย่างเงี้ยประมาณ2นิ้วด้านนี้ ด้านนี้ครับ หมุนกลับมาโอเคครับ
กลับมาแล้วเราต้องดึงให้มัน
ใช่ครับค่อยๆจับไล่ไปอย่างเงี้ยครับจับจากผ้า
โอเค
ค่อยๆไล่ขึ้นไป
ค่ะ
ครับ ครับ คราวนี้เราก็ทำอีก2ด้านที่เหลือให้เสร็จ
ค่ะ
ครับ มือใหม่จะอาจยังไม่ชินกับการขึงนะครับต้องค่อยๆฝึกไป
ค่ะ อ่า อ่า
สมมุติว่านี่เสร็จแล้วเอาแลกกันก่อน
แลกกัน
วิธีการเทสว่าผ้าตึงไม่ตึงเราใช้พู่กันปล่อยลงไปบนผ้าถ้ามันเด้งแปลว่าโอเคใช้ได้
เย้
แต่อย่างนี้ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวอันนี้ต้องซ่อมเราก็เริ่มทำอันนั้นก่อน
โอเค ค่ะโอเค
ครับต่อไปเราก็จะลอกลายเราก็จะใช้ลาย
ค่ะ
และโฟม ในการลอก ก็คือเราจะเอา บาติกครับ บาติกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานในการวาดผ้าเพราะว่าเราจะใช้ลายซ้อนด้านหลัง
ค่ะ
ผ้า เราก็จะเห็นลายด้านบน
อ่าฮะ อือฮึ
ครับเราก็จะลอกลายตามนี้โดยเราวางลายให้ตรงตำแหน่งตามที่เราต้องการก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็คว่ำลง แล้วก็เอาโฟมวางด้านบน เอาโฟมทับหน้าครับ
แล้วก็โฟมทับ
เอาโฟมทับครับแล้วก็กลับด้านแล้วก็
ค่ะ
ลอกลาย
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ดินสอสีไม้ระบายน้ำในการลอกลายเราก็จะลอกตามลายเลยครับจนสุดขอบเฟรม
ต้องความหนาตามอันนี้เลยไหมคะ
ไม่ครับเราลอกแค่พอเห็นเท่านั้นเอง
อย่างนี้นะคะ
ครับ ที่เราใช้สีไม้ระบายน้ำเพราะว่าเวลาสีไม้ระบายน้ำเนี่ยเวลาเราซักมันจะละลายออกไปเลยและไม่ทิ้งคราบดินสอไว้
อืม
ครับ
ปกติที่เนี่ยค่ะเปิด สอนคลาสใหญ่ไหมคะ
ครับก็คือปกติเราจะรับเด็กประมาณ ในห้องเนี่ยได้ประมาณ20คน20 ท่านครับแต่ว่าในการเรียนฝึกอาชีพที่นี่เราจะรับ
20 คนค่ะ
ผู้เรียนตั้งแต่อายุ14ปีขึ้นไป
เด็กก็สามารถที่จะเรียนผ้าบาติกได้เหมือนกัน
ใช่ได้ครับแต่ต้องอายุ14ปีขึ้นไปเนื่องจากว่าเรามี หม้อเทียนที่เป็นน้ำร้อนเทียนร้อนจะเป็นวัตถุอันตรายเพราะนั้นอาจจะต้องมีความระมัดระวังส่วนหนึ่ง
อื ม ค่ะ
ครับแต่สำหรับอายุมากแค่ไหนไม่มีจำกัด ครับ
อ๋อแล้วนี่คือเราก็คือวาดเป็นโครง
ตามนี้เลยครับใช่
ตามนี้เลยความหนาของเส้นที่อยู่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่จำเป็นครับ เพราะถ้าเราลอกลายมาเนี้ยเนี่ยตอนเราลงเทียนเราก็จะไม่หลงทางนะครับเราก็จะลอกเราจะเดินเส้นเทียนตามลายที่เราลอก
อ๋อ ค่ะ แล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเรียนที่เนี่ยค่ะพอจบเสร็จปุ๊บส่วนใหญ่เขาไปนำไปทำอะไรต่อคะความรู้ด้านนี้
ครับก็ จะมีที่เอาไปประกอบเป็นอาชีพหลักก็มีคือจะมีนักเรียนบางคนก็เนื่องจากว่าเขาถนัดทางนี้อาจารย์ก็จะดันให้เขาเข้าประกวดโอท็อปเลยแล้วก็จะมีที่เอาไปทำประกอบกับร้านคืออย่างเช่นทำบาติกมัดย้อมลงร้านค้า
อื ม ค่ะ
ครับเมื่อมีอย่างที่เอเชียทีก็มีนักเรียนที่จบจากที่นี่ไปเปิดร้านที่จตุจักรก็มี
เราสามารถที่จะทำผ้าบาติกนี้บนผ้าอะไรบ้างอะคะ
ครับบาติกเนี่ยจะดีที่สุดสำหรับผ้าที่เป็นใยธรรมชาติได้แก่ผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าลินินผ้าเลยองซึ่งจะต้องเป็นเนื้อที่ได้จากใยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม นี่เกือบเสร็จแล้วเหลือแค่โครงหัวของหมีพูห์
มันจะมีบางลวดลายที่มีเกินออกมาเราก็จะเขียนให้ปิดไปเลยก็ได้ครับก็คือเราจะได้ไม่งง
ค่ะ
ในขั้นตอนการทำงานนะครับ
วาดยาวเลยก็ได้มั้งคะเป็นกรอบ
ใช่ครับ วาดยาวเป็นกรอบติด
เย้
โอเคขั้นตอนหลังจากนี้เราก็จะไปลงเทียนกัน
โอเคค่ะ นี่ ไปค่ะ